ขอเรียนเชิญครับ
ครับก็เรียนท่านประธานและคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ ผมได้ติดตามดูการประเมินตลอดนะครับ ที่ในการประเมิน QA ในวันนี้นะ ก่อนอื่นนะครับท่านคณะกรรมการครับผมขอถาม ท่านคณะครูว่า เราจะส่ง เล่มแก้ไหมครับ ทางฝ่ายบริหารบอกว่า ต้องรีบทำแล้วรีบแก้ส่วนน้องๆเอาด้วยนะครับ นี่ถือว่าเป็นรุ่นน้องสีจันทีของผมนะครับ <laughs> เราก็ขอสัญญาว่าเราอาจจะส่งก่อน 13 นะครับมิถุนาคิดว่าจะเสร็จเร็ว นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ประเมินทั้ง7ตัว 7 ข้อนะครับซึ่งผมฟังดูแล้วเนี่ยผมอยู่อาชีวะมาตลอด นะตั้งแต่เรียนปวช ปวส แล้วก็ระดับปริญญาตรี นะขอเรียนท่านมาอย่างเรื่อง คิวบิก OBEC เนี่ยผมเห็นมานานแล้วแต่ของสพฐผมไม่ได้เข้าไปศึกษาดู แต่พอฟังข้อมูลจากท่านวันนี้เนี่ยโอ้โหผมเก็ตเลยนะครับว่า สิ่งที่ เราจะพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ไป แล้วก็เป็น พูดง่ายๆเป็นแนวปฏิบัติของฝ่ายบริหารของเราคณะครูอาจารย์ของเราทุกคน ทุกอย่างมัน smooth หมดเลย ความเชื่อมโยงระหว่าง ทั้ง7ข้อนี้เท่าที่ผมนั่งฟังในระยะเวลาวันเดียวเนี่ยมันเกิดปัญญามากมายเลย นะครับแล้วถ้า รู้อย่างนี้ผมเอาไปทำอาชีวะอีกตั้งนานแล้วนะจนกระทั่งเกษียณแล้วตอนนี้ผมก็ยังยึด จะทำต่ออยู่กับ ของอาชีวะในระดับปวช ปวส และป.ตรีด้วยนะครับ นะและ สิ่งที่ท่านมาประเมินในวันนี้เนี่ย นะครับท่านคงจะได้เห็นรูปเล็บของเราแล้วนะไปอ่านไปอะไรแล้วกระบวนการต่างๆที่เราทำกัน นะประเด็นหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือเรามีภาระการสอนอยู่แต่ยังไง เราก็จะต้องปรับกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้แหละ นะครับใช้เป็นเครื่องมือในเรื่องของการพัฒนาสถานของเราให้มันมีทิศทางขึ้นมาไม่ใช่ยกชกแบบมวยวัดสเปซสปาไป เราต้องชกแบบมวยคลาสสิกเลยนะครับ นะ เพราะ ทุกอย่างที่ท่านมาประเมินในวันนี้ชี้วัดละเอียดชัดเจนมากเลย สิ่งที่เราทำไปนั้นก็คือ ผลที่ท่านจากการอ่านแล้วท่านมาวิเคราะห์ว่าเรายังไม่รู้อะไร หรือว่าที่การประเมินตามกลุ่มนั้นนะที่ท่านได้อ่านแล้วท่านคงจะชี้ตรงต่อผู้ที่ รับผิดชอบตัวบ่งชี้นั้นๆแล้วน้องๆหลายคนก็ ครูอาจารย์หลายคนที่รับผิดชอบก็คงจะ ได้รับทราบตรงจากตรงนั้นแล้วเดี๋ยวทางฝ่ายบริหารหรือทุกคนก็เอามาแชร์กันมารวมกัน อย่าให้มันเป็นขนมชั้นตัดปะอย่างนั้นเราจะต้องให้มันกลมกลืนกันให้หมดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วผลสรุปสถานการณ์ปัจจุบันของเราเนี่ย จุดอ่อนของเราคืออะไร จุดแข็งของเราคืออะไร สิ่งไหนที่เราดีแล้วเราก็คงจะต้องเอามาพัฒนาตามกระบวนการ นะครับโอ้ท่าน ได้ให้ข้อมูลที่เป็นรายละเอียดดีมากเลย ตั้งแต่ format การพิมพ์การอะไรต่างๆนะเราต้องทำตามกติกาแล้วครับเพราะงั้นเราเป็นสากล นะครับเราเป็นสากลเราไม่ใช่เป็นการประเมินแบบธรรมดา นะฮะซึ่งเหมาะสมกับยุคสมัยในตอนนี้แล้วนะลูกศิษย์ลูกหาของเราก็ไม่ได้ทำงานอยู่แค่อำเภอโนนสูงเรานะครับต่อไปก็ไป world แล้วตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างโลกในปัจจุบันก็ไปไกลแล้ว ถ้าตราบใดที่เรายังกระบวนการต่างๆ กระบวนการศึกษาเรามันจะตกต่ำ เห็นแนวทางและแววแล้วที่ การประเมิน ObecQA ในวันนี้นะฮะท่านได้ชี้แจงรายละเอียดครอบคลุมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่าท่านจะต้องทำตรงนี้ และอย่างที่ท่านผอ.ร้อยเอกวิไลที่ท่าน ทำและเกิดผลขึ้นมาเป็นที่ฮือฮากันทั่วประเทศเลยทีนี้ นะครับผมเอง ดูข่าวอยู่ผมยังโอ้ขนลุกเลยว่า ท่านทำ ผมก็คิดว่าท่านจะเริ่มกระบวนการตรงนี้มาหลายปีแล้วและสถานศึกษาตรงนั้นคงจะเดินต่อ กันมาผู้บริหารไหนมาก็ต้องจับอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไม่ใช่มาแล้วไม่ใช่ไม่มี รัฐธรรมนูญเลยหรือไม่มีกติกาเลยใครมาฉันก็ทำตามใจฉันการประเมินเนี่ยผมรู้ว่าท่านเป็นห่วงขนาดไหน และก็ท่านมีเจตนาดีอยากที่จะให้สถานศึกษาโนนสูงศรีธานีซึ่งเป็นระดับอำเภอตรงนี้เนี่ย มีชื่อมีเสียงมีศักดิ์มีสี นะครับผมเองก็เป็นศิษย์เก่าด้วยผมเองก็ พูดง่ายๆว่าดีใจที่ท่านได้มาให้ข้อคิดแนวทางและก็ต้องขอขอบคุณทางฝ่ายบริหารนะครับที่คิดเอากระบวนการตรงนี้ขึ้นมานะอาจจะมาก่อนผมด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ ตั้งแต่ปี 63 นะผมยังได้เป็นหรือยังนะครับปี 63 เป็น SCQA มาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มาต่อตรงนี้ ObecQA ซึ่งคิดว่าโครงการตรงนี้ก็คงจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะเพราะมันเกิดผลดีกับทุกฝ่ายแล้วก็ผมมองดูแล้วที่นั่งฟังท่านพูดมันทันโลก นะครับทันโลก นะและเของเราที่ผลผลิตของเราในกระบวนการ process ของเราก็ดีอะไรก็ดีต่างๆนั้น ก็คงจะเป็นที่ยอมรับไม่ใช่เฉพาะโนนสูงโคราชหรือประเทศไทยไปได้ทั่วโลกนะครับ ครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านนะที่มาให้องค์ความรู้มีแนวทางต่างๆ ข้อบกพร่องก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในการปฏิบัติการใหม่แต่พวกเราก็มีความจริงใจที่อยากจะทำในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าทำตรงนี้ก็คงไม่ได้อยากที่จะได้โล่อันนี้แหละครับ แต่อยากจะให้ผลสัมฤทธิ์ที่มันเกิดกับลูกค้าของเราก็คือผู้เรียนนะครับ ว่าต่อไปเด็กตรงนี้จะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้กระบวนการบริหาร และต่อไป ObecQA นี่ก็คงจะต้องมีการพัฒนาขึ้นต่อไปอีกเรื่อยๆ ผมว่าเกณฑ์คงจะไม่จบอยู่กับแค่นี้ แต่แนวหรือแกนหลักต่างๆ ตอนนี้เราทำแค่นี้ก่อนนะครับ ผมในนามของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนักเรียนและก็ชาวโนนสูงนะครับนะซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งที่เขาชื่นชมกับสถานศึกษาแห่งนี้มากนะฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะสิ่งไหนที่ทางโนนสูงศรีธานีของเราเนี่ยขาดตกบกพร่องนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านด้วย และก็ขอให้ท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาของท่านโดยสวัสดิภาพ เพื่อเป็นการขอบคุณท่านคณะกรรมการครับ พวกเราช่วยปรบมือให้ท่านอีกครั้งครับ
ครับขอขอบพระคุณดร.สำราญ หงกลางนะครับ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญท่านดร.สำราญ หงกลางนะครับ พร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับ ด้านบนเวทีเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาประเมินนะครับ ติดตามตรวจเยี่ยมและประเมินพัฒนาการบริหารการจัดการด้วยระบบคุณภาพ ObecQA ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีของเรา ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาตคุณครูยืดตัวตรงนะครับ เราจะมีช็อตถ่ายภาพรวมนะครับพัฒนาการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ObecQA นะครับ ผมขอเสียงปรบมือให้กับท่านคณะกรรมการอีกสักหนึ่งครั้งครับ
ถ่ายแล้วไม่หาย Be good. Be smart. Be good.
Only the teacher.
ขออนุญาตคุณครูทุกท่านนะครับร่วมประกอบพิธี
Everyone, everyone, <laughs> everyone student.
ขอบคุณนานาสาระนะครับที่ ได้ รายละเอียด
<coughs>
อันนี้กล้องขั้นเทพนะ อันนี้แหละของแท้นี่ เห็นข้างหลังไหม ส่องเป็นข้างหลังไหมคะ
ไปดูใน YouTube นะ
ส่องข้างหลัง
ให้นี้แก้
ลองฉี่ได้ไหม